ก็เป็นเหมือนซูเปอร์สโตร์แบบบ้านเราอะค่ะ โซนขนมนะคะทางนู้น อันนี้ก็จะเป็นพวก หลอดไฟต่างๆ อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ โซนขนมนะคะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ซูเปอร์สโตร์ที่เมือง Bergen Norway ค่ะ ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ ความตั้งใจก็คือแวะมาซื้อกระดาษทิชชู่ค่ะ เพราะว่าที่นี่กระดาษทิชชู่นั้นจำเป็นมากค่ะ ไม่ได้มีสายฉีดเหมือนที่บ้านเรานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อของใช้ค่ะ อยู่ในร้าน ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ขายไหมพรม ขายเสื้อผ้านะคะ ก็เป็นเหมือนซูเปอร์สโตร์แบบบ้านเราอะค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ให้ดู บรรยากาศ คล้ายๆบิ๊กซีอะไรประมาณนี้ค่ะ ของใช้ในบ้าน ตามมาค่ะ ไม่ค่อยมีคน ถ้ามีคนก็ไม่กล้าถ่ายนะคะ เกรงใจคนอื่นเขา จะเป็นโซนอุปกรณ์บ้านต่างๆ นานานะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นคุณสา
Det er til pappa. Kan du,
ฮะ
Kan du sende til pappa killingen?
ชิลลิง We can send at the โซนขนมนะคะทางนู้น
Killingen?
อันนี้ก็จะเป็นพวก หลอดไฟต่างๆ อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ทางนี้เครื่องมือ ช่างต่างๆนะคะ ซื้อหลอดไฟไปเปลี่ยนขนมนะคะ นี่โซนขนมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะใกล้ได้เวลากลับกันแล้วจ้าทีนี้ ซื้อกระดาษทิชชู่ แพ็คใหญ่เลยค่ะ อ่ะ ไปกัน ใกล้ถึงเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ก็จะมีไก่ตรงนี้ ที่พวกเราถ่ายรูปกันนะคะ ถ่ายรูปกับไก่นะคะ ไก่อีสเตอร์ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีแค่นี้ละจ้า สำหรับกิจกรรมวันนี้ค่ะ ครอบครัวแม่นุชนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับคุณแม่ขาชาแนลค่ะ กลับบ้านกันค่ะที่นี่บาย บรรยากาศนอกห้างนะคะ เดินไปที่รถกัน
Det er meg og det de har jo alt.
To have everything her jula
ร้านรวงนะคะ รถจอดไว้ตรงนู้นค่ะ
Nei.
รถเรานะจ๊ะ นี่ กลับกันทีนี้
Feil bil. Feil bil. Feil bil.